สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชบัวใหญ่ เป็นประธานบริหารโครงการฟาร์มสุขใจ วันนี้ได้มีโอกาสมา ร่วมสนับสนุน กลุ่มชุมชนข้าว นาแปลงใหญ่ที่โคราชนะคะ 32 อำเภอ เพื่อสนับสนุนให้พี่น้องได้ปลูกแล้วก็แปรรูปแล้วก็สนับสนุนการตลาดด้วยค่ะ
ของฟาร์มสุขใจคือทำอะไร เพราะว่าเขารู้แต่ฟาร์มสุขใจเขาไม่รู้ว่าทำอะไร ก็อยากให้หัวหน้าพูดเรื่องภารกิจที่ทางฟาร์มทำครับ
ค่ะฟาร์มสุขใจก็เป็นโครงการวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ก็ทำโครงการขึ้นมาเพื่อที่สนับสนุนให้พี่น้องได้ปลูกพืชเศรษฐกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัญชงกัญชากระท่อม หรือจะเป็นโกโก้ หรือจะเป็นข้าว หรือจะเป็นกิจกรรมใด ๆนะคะ เพื่อให้พี่น้องมีความเข้มแข็งในการทำกิจกรรมเกษตรกรนะคะฟาร์มสุขใจก็จะเป็น บริษัทโครงการที่สนับสนุนให้พี่น้องมีความคล่องตัวแล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ฟาร์มใจก็มีหน้าที่ไปสนับสนุนทำเรื่องตลาด แล้วก็ประชุมแล้วก็ทำการตลาดนำพาการผลิตนะคะ ก็จะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ ที่จะสนับสนุนตั้งแต่การปลูกแล้วก็การแปรรูปแล้วก็การตลาดนะคะ นี่คือสิ่งที่ฟาร์มใจมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนพี่น้องให้เกิดการพัฒนาแล้วก็มีความยั่งยืนรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะ เพื่อให้เกิดความมั่นคง แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนวิสาหกิจเพื่อสังคม วิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศไทยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่าโครงการดีๆ แบบนี้จะมีเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทางเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนพี่น้องนะคะ ให้มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็เจริญก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะการทำนาข้าวหรือว่าประกอบกิจการอันใดในเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนพี่น้องให้มีความเจริญก้าวหน้ากินดีอยู่ดีนะคะ ก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ